สโมสรไลออนบางขุนเทียนนะครับ มาทำกิจกรรมนะครับ มาที่ โรงพยาบาลสนามนะครับ มีท่านผอ.เขตนะครับบางขุนเทียนครับ มาร่วมด้วยนะครับ รับผิดชอบด้วยกันนะครับ ท่านมาแสดงความยินดีกับสโมสรไลออนบางขุนเทียนนะครับ ในวันนี้นะครับผอ.เขตครับบางขุนเทียนครับ ทีมงานบางขุนเทียนนะครับ ท่านสุเทพม่วงศิรินะครับ ครับ ท่านประธานเขตนะครับ มาด้วยในวันนี้ ครับผม อ้าวครับนี่ครับประธานเขตเราครับประธานเขต5นะครับ ดูแลอยู่นะครับ ร่วมกันนะครับสมาชิกบางขุนเทียนนะครับ เจ้าของยาสีฟันนกไทยนะครับ มาด้วยครับเอาของมาให้ นะครับมาร่วมด้วยช่วยกันทั้งหมดในวันนี้ นะครับข้าวของทั้งหมดนะครับตอนนี้ กำลังเก็บแล้วครับลงมาสนามนะครับ ลงมาสนามแห่งนี้นะครับณสำนักงานเขตบางขุนเทียนนะครับ ที่นี้ หลังโลตัสพระราม2ครับ ศูนย์สร้างสุขทุกวัยนะครับนี่คือโรงพยาบาลสนามนะครับภายในเราไม่เข้าไปนะครับ สมาชิกเราในวันนี้มาส่งมอบให้นะครับ เป็นนมกล่องแล้วก็ทุกอย่าง ครับ
โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
นี่ครับ
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
ผอ.เขตบางขุนเทียนนะครับ
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ครับท่านนายกหันหน้ามาหน่อยนายกเขตครับผมครับท่านผอ.ศูนย์ครับ ครับผม ครับผมโอเคครับ ท่านผอ.ศูนย์ยืนกลางเลยครับ ยืนกลางป้ายเลยครับโอเคครับผมนี่แหละครับ รับ ครับผม
ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่
มีรองเท้าแตะมีทุกอย่างเลยนะครับน้ำดื่มด้วยครับ นี่ครับโควิดยังไม่จบนะครับ บางขุนเทียนเรานะครับ มาทำกิจกรรมในวันนี้ครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
ครับผม
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
ช่วยกันครับร่วมด้วยช่วยกันสโมสรไลออนบางขุนเทียนนะครับ ในวันนี้นะครับ นำนะครับ ที่ไหนนะพี่ที่นี่ที่ไหน
โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียน
อ๋อเขตบางขุนเทียนเลยนะครับ
โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียน
ครับโรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนนะครับสโมสรไลออนบางขุนเทียนนะครับ ในวันนี้ นำนะครับทั้งนม แมส ชุดอะไรนะ PP ครับผม นะ มีอะไรมั่งพูดเลยพี่ ครับ มาณที่นี้นะครับ ช่วยกันครับสโมสรไลออนบางขุนเทียนนะครับมาด้วยใจเลยครับมาด้วยใจทำด้วยใจครับผมสโมสรไลออนบางขุนเทียนนะครับ ในวันนี้นะครับ มาที่ศูนย์เวชศาสตร์ ผู้สูงอายุนะครับ บางขุนเทียนครับ ที่นี่นะครับ เป็นโรงพยาบาลสนาม 1,200 ท่านนะครับ 1,200 เตียงนะครับโรงพยาบาลสนาม ครับในวันนี้นะครับ นำนมมานะครับ ถุงดำนะครับสำหรับใส่ขยะ ชุด PPE นะครับ ครับในวันนี้ครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับสโมสรไลออนบางขุนเทียนกรุงเทพ นำทีมโดยนายกศักดาสัจจมิตรครับผมเท้าอีกนะครับชุดนี้นะครับ ของสโมสรไลออนบางขุนเทียนครับพี่ ครับ ทั้งหมดกี่คู่นะรองเท้าวันนี้108 คู่ตรงนี้ครับผม รองเท้าฟองน้ำนะครับ108 คู่ครับ
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
ไลออนครับครับ สโมสรไลออนบางขุนเทียนนะครับในวันนี้นะครับ ได้นำมาที่ โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนนะครับสำนักการแพทย์กรุงเทพนะครับ สมาชิกทั้งหมดนะครับ ได้นำมานะครับข้าวของทั้งหมดในนี้ครับผม ช่วยในพื้นที่ครับผม เป็นโรงพยาบาลที่2ครับในวันนี้ โรงพยาบาลแรกคือศูนย์สร้างสุขทุกวัย ในวันนี้นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับบางขุนเทียนครับสโมสรไลออนบางขุนเทียนทุกท่านครับ มาเร็วมาเร็วท่านนายกเชิญเร็วไปเลย